สวัสดีครับ เรามาอยู่ในเกมอัศวินกัน ผมเคยเล่นเกมนี้นานแล้ว นั้นเรามาเริ่มกันแต่ไม่ต้องเสียเวลา ผมขอเป็นนักเวทนะ เพราะว่านักดาบมันจะมีสิ่งที่ว่าเสี่ยง ผมจะข้ามเลย ถ้าผมพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นอยู่แล้วครับ และขอโทษสำหรับคนที่ว่าผมหายไปนานนะ ที่ว่าไม่ค่อยโผล่มาเลยอ่ะ คือไม่ใช่ไม่ค่อยโผล่มาหรอกครับ ก็คือผมทำคลิปอยู่นะ แต่มัน โทรศัพท์ผมมันเป็นเครื่องเก่านะ แล้วคือผมเล่นเกมเก่าๆได้เท่านั้น ก็เลยบันทึกเกมอะไรไม่ได้เลย ต้องขอโทษสำหรับคนที่มาติดตามผมทั้ง 18 คนนะครับ และต้องขอโทษจริงๆที่ผมไม่ได้ มานั้นเลยครับ คุยกับคนนี้ไม่ได้ เราต้อง ใช่ ตรงเนี้ย คือรู้สึกว่าอาวุธของเราจะอยู่ตรงไหนวะ ไม่ใช่ ไม่ได้เล่นนานแล้วลืมหมดแล้ว ใช่ ใครที่มีเครื่องหมายตกใจนี่คือให้เรามาคุยกับเขา เพราะว่าเราจะได้รับภารกิจด้วยครับ ต่อมามาคุยกับคนที่เรารู้จัก เราได้ของแล้ว คือคุยกับคนที่มีเครื่องหมายตกใจนะ สามารถเราสามารถคุยได้ครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น ผลึกสำหรับ monster ของเราก็คือเป็นการช่วยสู้เหมือนกัน ถ้าผมพูดเร็วเกินไปต้องขอโทษนะครับ คือเวลามันไม่มีมากนะครับ แล้วเราก็ มาดู monster กัน skeleton เป็น monster ระดับต่ำนะครับ ไม่ใช่ monster ระดับสูง ไม่ต้องไปแบบว่าสนใจครับ เราสู้แบบว่าของเราก็พอครับ skeleton จะมีหลายแบบนะเกมนี้ เกมของค่ายนี้คือดีเหมือนกันนะครับ อ๋อลืมไป นักเวทนี่คือไม่เป็นไรครับ โจมตีระยะไกลได้ แต่ว่า จะเอาตัวเข้าไปแลกเด็ดขาด วิธีเก็บของก็กดปุ่มตรงที่เราโจมตีนั่นนะครับ ขอย้ำว่าอย่าให้นักเวทโดนนะครับ ถ้าเป็นนักดาบถือโล่ก็พอว่าครับ เพราะว่า เราจะสามารถที่จะ ยังไงครับบล็อกการโจมตีได้ นักเวทมีดีอย่างหนึ่งคือสามารถโจมตีเป็นวงกว้างได้อย่างดี อย่าลืมนะครับว่าต้องเก็บ คือขอย้ำนะครับว่า มันจะมีบางอันน่ะเป็นระเบิดเป็นถังระเบิดครับ คือถ้าเราไม่เข้าไปยุ่งคือมันจะดีมาก และนี่มันจะมี skill ให้เราด้วย แต่ของ skill นักเวทมันจะดีกว่า เทียบกับ skill นักดาบถือโล่กับนักดาบใหญ่คือมันจะเป็นปัญหา โอเคครับ เรามาถึงจุดที่ว่า เราเรียกว่า skill กับ ulti ก็คือ status ของเราให้เราดู นักดาบถือโล่จะพิเศษกว่าคนอื่นครับว่า สามารถถือสองดาบได้แต่ข้อเสียคือ เลือดจะลดเร็ว นั้นผมจะอัพเป็นผู้ใช้เวท เยอะ จากนั้นอัพ skill จะอยู่ตรงนี้ ทำไมถึงมี skill เยอะ ขอโทษครับ นักเวทเดี๋ยวนะ นักเวทจะมี skill ตามแบบของตัวเองหมด เราจะอัพ skill สายฟ้า แล้วก็ใส่นี้ เราก็จะได้ skill สายฟ้า ให้เราเคลียร์ด่าน skeleton มีสิทธิ์แพ้สายฟ้าได้ แต่นักเวทมีดีคือ เมื่อกี้เราเก็บหินแร่ได้ เรียกว่าเพชรดีกว่าไหม ข้อดีของเพชรคือสามารถช่วยเรา ในการโจมตีได้ แต่ข้อเสียคือ มันไม่สามารถใช้นานในแบบของมันได้ โอ้ มณีแดงคือมณีเพลิงนะครับ มณีแต่ละอันจะมีเกี่ยวกับมณีเป็นมณีเพลิง เราสามารถ save ตรงนี้ได้แต่ว่าขอแนะนำว่า อย่า save ดีกว่านะครับ เพราะว่า เราจะมี mana ส่วนสีทองก็คือ SP นะครับ ทำไมถึง SP เพราะว่าเราเดี๋ยวนะ อาวุธได้ต่ำมาก คือคราวที่แล้วเล่นนอกรอบไม่เห็นต่ำนี่ ขอตัวก่อน ผมจะให้หมาป่าน้อยเป็นคนพูดนะครับ
ว่าไงทุกคน มาเร็วมาเร็วได้ไหมล่ะ วันนี้มาเร็วหรอ หมาป่าน้อยพึ่งนั้นน่ะ แต่ว่าขอจบคลิปตรงนี้เลยดีกว่านะหมาป่าน้อย
จบคลิป <laughs> ขอจบคลิปตรงนี้นะครับ แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย